สนับสนุนรายการโดย ธนาคารไทยพาณิชย์ True Corporation
กลับเข้ามานะครับสู่เบรกที่ 2 ของ Money Biz นะครับถ้าเกิดพูดถึงตลาดหลักทรัพย์ของประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย
อืมค่ะ
ต้องบอกว่าตลาดใหญ่ๆเนี่ยมีหลายตลาดด้วยกันนะครับแต่ว่าตลาดใหญ่ๆเนี่ยก็โอเคเรารู้จักกันดีแล้วล่ะ
ค่ะ
ไปดูตลาดเล็กๆกันบ้างดีกว่านะครับหลายตลาดหลาย ประเทศเพื่อนบ้านเราหลายๆประเทศเนี่ยก็พยายามที่จะมีบริษัทจดทะเบียนของตัวเองอยากจะมีตลาดหลักทรัพย์ของตัวเอง
ค่ะอืมค่ะ
อีกหนึ่งบริษัทนะครับที่เข้ามาจดทะเบียนแล้วในตลาดหลักทรัพย์ของเมียนมาแล้วก็กลายเป็นบริษัทแรกของเมียนมาเลยนะครับวันนี้เขามีการเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยตลาดหลักทรัพย์ของย่างกุ้งนะครับขออภัยตลาดหลักทรัพย์ย่างกุ้งของเมียนมานะครับชื่อเขาคือตลาดหลักทรัพย์ย่างกุ้งนี่แหละครับมีการเปิดการซื้อขายอย่างเป็นทางการแล้วในวันนี้นะครับโดยมีหลักทรัพย์จดทะเบียนในตลาดเริ่มต้น1ตัวด้วยกันนะครับโดยประธานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.ของเมียนมาครับลั่นระฆังเปิดการซื้อขายหลักทรัพย์ท่ามกลางเสียงร้องโห่ยินดีของนักธุรกิจในอาคารเก่าแก่สมัยอาณานิคมที่ได้รับการบูรณะใหม่นะครับตั้งอยู่ใจกลางนครย่างกุ้งนะครับเขาบอกว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ยิ่งใหญ่ของเมียนมาครับแล้วก็เป็นวันที่เมียนมานั้นสามารถจะป่าวประกาศต่อประชาคมโลกได้อย่างภูมิใจและมั่นใจครับว่าเมียนมาไม่ใช่ประเทศล้าหลังอีกต่อไปโดยตลาดหลักทรัพย์ย่างกุ้งนั้นเปิดตัวตั้งแต่เดือนตุลาคมของปีก่อนครับจนถึงขณะนี้ก็มีหลักทรัพย์จดทะเบียนในตลาด1ตัวก็คือบริษัท First Myanmar Investment เป็นหนึ่งในบริษัทที่ใหญ่ที่สุดของประเทศนะครับทำธุรกิจด้านการบินและอุตสาหกรรมเริ่มต้นซื้อขายที่ราคาพื้นฐานหุ้นละ 26,000 จาร์ดนะครับหรือว่าประมาณ759 บาทขณะที่อีกหลายบริษัทได้รับการอนุญาตเข้าจดทะเบียนในตลาดแล้วครับแต่ก็อยู่ระหว่างการเตรียมตัวยังเข้าตลาดไม่ทันตอนนี้นะครับแต่ก็ยังมีการตลาดของเขาเนี่ยยังอนุญาตให้ซื้อขายได้เฉพาะนักลงทุนและก็บริษัทในประเทศเท่านั้นโดยมีแผนที่จะขยายให้แก่นักลงทุนต่างชาติในภายหลังครับ ต้องบอกว่าก็ต้องเร่งพัฒนาตัวกันเต็มที่แหละครับสำหรับตลาดหลักทรัพย์ในบ้านเรานะครับเพราะว่าแหมไม่แน่นะ
อืม ค่ะ อืม
ที่เมียนมาเนี่ยอัตราเติบโตเขาค่อนข้างสูงทีเดียวอีกไม่นานเชื่อว่าก็จะมีบริษัทเข้ามาจดทะเบียนกันเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ ค่ะ
พาไปดูกันต่อครับสำหรับบรรยากาศการลงทุนในเอเชียของวันนี้กันบ้างครับต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะมีหลายตลาดนะครับที่ปิดทำการไปนะครับเพราะวันนี้เนี่ยก็เป็นวัน Good Friday นะครับที่เป็นวันหยุดกันในช่วงของเทศกาลอีสเตอร์นะครับแต่ก็ยังมีอีกหลายตลาดทีเดียวที่เปิดทำการในวันนี้นะครับโดยตลาดส่วนใหญ่ที่เปิดทำการในวันนี้เนี่ยก็บวกกันได้นะครับที่ปิดไปเนี่ยฮั่งเส็งฮ่องกงก็ปิดนะครับ Straits Times ของสิงคโปร์ก็ปิดนิเคอิเปิดอยู่ครับวันนี้บวกมา 0.65% ขณะที่ตลาดทางเซี่ยงไฮ้นะครับไต้หวันแล้วก็เกาหลีใต้วันนี้เปิดทำการกันนะครับเซี่ยงไฮ้บวกอยู่ 0.62% ครับเกาหลีใต้ติดลบไป 0.11% แล้วก็ไต้หวันเวสเต้ติดลบไป 0.44% ครับ
มาดูกันที่ตลาดหุ้นไทยบ้างนะวันนี้ปิดปรับลดลงไปทำให้ดัชนีเนี่ยหลุดไปต่ำกว่า 1,400 จุดแล้วค่ะวันนี้ตลาดหุ้นไทยปิดลบลงไป 10.63 จุดนะคะอยู่ที่ระดับ 1,394.78 จุดค่ะซึ่งก็ปรับลดลงไป 0.76% โดยมูลค่าการซื้อขาย 35,300 ขออภัยค่ะ 35,035 ล้านบาทซึ่งทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตินะคุณพิชัยเลิศสุพงกิจมีการเปิดเผยถึงบรรยากาศการซื้อขายในวันนี้ค่ะบอกว่าตลาดหุ้นไทยค่อนข้างเงียบเหงานะเพราะว่าตลาดหุ้นต่างประเทศมีการปิดทำการเนื่องในวัน Good Friday ค่ะนอกจากนี้ยังมีแรงขายนำออกมาในหุ้นของกลุ่มสื่อสารซึ่งคาดว่าจะเป็นแรงขายทำกำไรหลังจากราคาดีดตัวขึ้นมาก่อนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเช่นเดียวกับกลุ่มพลังงานที่ตอบรับราคาน้ำมันที่มีการย่อปรับตัวลดลงไปกดดันให้ดัชนีหลุดไป 1,400 จุดอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่มองว่ายังไม่น่ากังวลนะคะสัปดาห์หน้าก็ยังมีความหวังเรื่องของคณะรัฐมนตรีที่จะมีการประชุมเรื่องโครงการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่แต่สิ่งที่ตลาดต้องการเห็นมากที่สุดก็คือการประมูลโครงการต่างๆที่ต้องเกิดขึ้นจริงค่ะมองดัชนีแนวรับในสัปดาห์หน้านะ 1,390 จุดค่ะแนวต้านที่ 1,410 จุดและ 1,420 จุดค่ะซึ่งสัปดาห์หน้านะยังมีประเด็นต่างๆที่ยังต้องติดตามค่ะกลยุทธ์การลงทุนสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรวันนี้มาวางแผนการลงทุนกันนะคะกับคุณเผดิมภพสงเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยค่ะ
สวัสดีครับคุณพเดิมภพครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ปรากฏว่า SET Index วันนี้ก็อีกแล้วนะครับโดนขายหลุด 1,400 จุดลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ยืนไม่ได้แบบนี้สัปดาห์หน้าจะมีแรงขายตามลงมาไหมครับเนี่ย
ครับผม
ครับคุณพเดิมภพครับ
ฮัลโหลครับผมก็
ครับ
index ที่ขึ้นไป รอบนี้นะครับ ประมาณแถว 1,412 ก็ถือว่าไม่ผ่านขึ้นไปได้นะครับ ถ้ามองทางพื้นฐานก็คือว่ามันตรงกับ P forward 15 เท่า
ครับ
ค่ะ
นะครับที่ 1,410 จุดนะครับทำให้เกิดแรงขายในเรื่องของทางพื้นฐาน โดยเชิงกลยุทธ์นะครับ ก็คือในภาพของเงินดอลลาร์สหรัฐที่ช่วงนี้ก็เริ่มแข็งค่าขึ้นนะครับ หลังจากที่มีการคาดหมายว่าดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐอาจจะขึ้นเร็วกว่าปกตินะฮะเพราะว่าเดิมเนี่ยทุกคนก็บอกว่าจะปรับขึ้นอาจจะเป็นช่วงของปลายปีนะครับ แต่ว่าประธานธนาคารกลางเฟดท่านหนึ่งคือของเซนหลุยนะครับ ก็บอกว่าอาจจะมีโอกาสในการปรับขึ้นดอกเบี้ยในเดือนเมษาคือครั้งหน้านี้นะครับทำให้สถานการณ์ของค่าเงินดอลลาร์นั้นแข็งค่าขึ้นไป จากถ้าดูตะกร้าเงินจากเคยเทรดที่ประมาณ 94.78 นะครับ ตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่ 6.26 นะครับแล้วก็ส่งผลต่อเงินบาทเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับก็อ่อนค่าลงจาก 34.75 มาเป็น 35.33 นะครับก็ถือได้ว่ามุมมองตรงนี้นะครับอาจจะมีผลทำให้การโยกย้ายของเงินอาจจะมีเงินออกจากประเทศไทยนะครับเพราะสังเกตตอนนี้การขายพันธบัตรก็เกิดขึ้นแล้วนะครับผลตอบแทนพันธบัตร10
ค่ะ
ปีหรือว่า2 ปีเนี่ยผลตอบแทนเริ่มเพิ่มสูงขึ้นนะครับแต่เรายังไม่เห็นน้ำหนักของการขายหุ้นไทยมากนักนะครับแต่ว่าไปเป็นของ การทำ short future นะครับอะไรก็ตามนะครับสังเกตว่าณตอนนี้นะครับเงิน ดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นนะครับก็ส่งผลให้ผลตอบแทนพันธบัตร10 ปี2 ปี30 ปีของอเมริกาเนี่ยเริ่มลดลงก็คือเงินโยกไปที่พันธบัตรรัฐบาลของอเมริกาเรียบร้อยแล้วนะซึ่งตรงนี้มันก็มีผลว่าในอนาคตนะครับอาจจะเป็นสัปดาห์หน้าหรือว่าจะเป็นสัปดาห์ถัดไปนะครับเราอาจจะเริ่มเห็นนักลงทุนต่างประเทศนะครับน่าจะมีการขายหุ้นสุทธิบ้างนะครับก็อันนี้คือสิ่งที่ต้องกังวลกันต่อไปนะครับเราไปถึงในภาพของตัวมุมของการเก็งกำไรก็คือสินค้าโภคภัณฑ์นะครับเริ่มมีการปรับตัวลดลงตามกระแสของเงินดอลลาร์สหรัฐที่มีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับทั้งน้ำมันเองก็มีการปรับตัวลดลงนะครับทั้งในเรื่องของตัวสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวทองคำนะครับหรือแม้แต่เรื่องของสินค้าโภคภัณฑ์ที่เป็น
ค่ะ
soft commodity นะครับก็ปรับตัวลงเช่นเดียวกันนะครับก็ถือได้ว่ามันส่งผลต่อหุ้นในกลุ่ม commodity ในบ้านเราครับแล้วก็อีกอันประเด็นเรื่องของทางเทคนิคนะครับจะสังเกตว่าณตอนนี้นะครับ SET Index นะครับกลุ่มธนาคารพาณิชย์หรือว่ากลุ่ม ICT นะครับหรือว่ากลุ่มพลังงานเนี่ยปรากฏว่าที่ผ่านมานั้นมีการทำจุดสูงสุดใหม่ นะครับแต่ปรากฏว่า RSI นั้นจุดสูงสุดใหม่ไม่ได้สูงขึ้นเลยนะครับก็เรียกว่าทางเทคนิคนั้นเกิดสัญญาณเรียกว่า negative divergence กับตัว RSI นะครับทำให้ราคาหุ้นในช่วงนี้ผมคิดว่าค่อนข้างจะผันผวนในเชิงขาลงนะครับประกอบกับวันนี้ index ก็หลุดตรงแนวรับสำคัญคือ 1,400 จุดด้วยนะครับทำให้เกิดแรงขายในช่วงภาคบ่ายนะครับแต่ว่าปริมาณการซื้อขายวันนี้อาจจะไม่เยอะนะครับเพราะว่าต่างประเทศเป็นเทศกาล
ค่ะ
Good Friday นะครับทั้งฮ่องกงสิงคโปร์ฟิลิปปินส์ออสเตรเลียอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันแล้วก็สหรัฐปิดทำการนะครับแต่ผมเชื่อว่าช่วงของถ้าเปิดทำการมาตั้งแต่วันจันทร์ผมเชื่อว่าปริมาณการซื้อขายแล้วก็ตัวภาพของ index อาจจะมีการอ่อนตัวลงที่เร็วกว่าในวันนี้ครับ
ค่ะวันนี้มันมีแรงขายในหุ้นกลุ่มสื่อสารด้วยค่ะตรงนี้มันส่งสัญญาณนัยสำคัญอะไรกับหุ้นในกลุ่มนี้ด้วยไหมอะคะ
ครับผมคือถ้ามองภาพของกลุ่มขนาดใหญ่นะครับทั้งกลุ่มแบงก์ ICT กับกลุ่มพลังงานเนี่ย fundamental ได้ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือภาพของหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยมันจะมีความผันผวนตามกระแสของ
ค่ะ
fund flow จากต่างประเทศนะครับก็เลยมองที่ว่าภาพของหุ้นขนาดใหญ่นั้นผมมองว่าอาจจะมีการ take profit หรือว่าขายทำกำไรนะครับแต่ว่าตั้งแต่ช่วงของต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กหรือหุ้นที่มีข่าวสำคัญนะครับเห็นได้ว่ามีปริมาณการซื้อขายที่สูงขึ้นนะครับอย่างเช่นหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับหรือว่ากลุ่มท่องเที่ยวครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับผมแต่ต้องบอกว่านักลงทุนหลายคนก็เริ่มที่จะหวั่นๆนะครับคุณเรืองภพครับขึ้นมา 1,400 หลายรอบโดนขายแบบนี้กันทุกรอบเลยถ้าอย่างนั้นความแข็งแกร่งของตลาดหุ้นไทยตอนนี้มันจะอยู่กันตรงไหนครับกลายเป็นว่าขึ้นมา 1,400 ถ้าเกิดไม่ขายก็โดนคนอื่นตัดหน้าขายออกมาไปทุกครั้งเลย
ครับ แต่อย่าลืมว่ามันขึ้นมาจาก 1,220 จุด
ครับ
นะครับขึ้นมาเป็น 1,414 จุดก็เกือบผมเรียกเกือบประมาณสัก100 จุด 200 จุดโดยประมาณ
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่านักลงทุนที่เล่นเป็นรอบๆใหญ่ๆเนี่ยผมมองว่าณจุดนี้คงต้องลดความเสี่ยงบ้างนะครับเพราะว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาถ้าเราจำกันได้
อืมครับ
4-5 ปีย้อนหลังนะฮะเดือนเมษายนเนี่ยต่างประเทศนะครับต่างประเทศเนี่ยจะไล่ทิศทางก็คือมีบางวันมีบางปีซื้อบางปีขายสุทธินะแต่ผมเชื่อว่ารอบนี้นะครับเนื่องจากว่าตัวเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยที่เริ่มมีการแข็งค่าขึ้นแล้วเงินบาทที่เริ่มอ่อนค่าลงนะครับถามว่าจะไปถึงไหนเนี่ยเรามองค่าเฉลี่ยของตัวเงินดอลลาร์สหรัฐเทียบกับเงินบาทเนี่ยจะมาสัก36
ครับ
บาทดอลลาร์สหรัฐ
ครับ
อันนี้ที่ 35.3 โดยประมาณนะฮะแล้วก็ที่ว่าอาจจะอ่อนตัวถึง 37 บาทดอลลาร์สหรัฐนะซึ่งผมก็มองว่าช่วงของเดือนเมษายนเนี่ยอาจจะมีเงินออกไปนะครับรวมไปถึงในภาพของ
อืม
อดีตที่ผ่านมาคือพฤษภามิถุนาเนี่ยต่างชาติจะขายสุทธิของหุ้นของประเทศไทยแต่ณวันนี้สังเกตว่า bond yield ของไทยเริ่มโดน take profit แต่ผมเชื่อว่าสัปดาห์หน้านะสัปดาห์ถัดไปเนี่ยภาพของตัวการ take profit ของหุ้นขนาดใหญ่บ้านเราอาจจะเกิดขึ้นอันนี้วันนี้ผมคิดว่าแรงรับที่รีบเข้าไปช้อนซื้อต่อหุ้นในกลุ่มขนาดใหญ่ผมคิดว่าคงต้องดูสักระยะหนึ่งนะครับคงให้หลังจากที่การจบของฟิวเจอร์นะครับจบก็คือสิ้นเดือนนี้นะฮะแต่ว่าต่างประเทศจะมีการโลโอเวอร์ต่อไปถึงเดือนมิถุนายนหรือไม่ครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
อ๋อครับผม ฟังแบบนี้แล้วก็เสียวๆนะครับสำหรับคนที่วันนี้ไม่ได้ขายไปครับคุณพนมภพครับว่าเอ๊ะแบบนี้เราพลาดอะไรไปหรือเปล่าที่
อืม
1,400 รอบนี้ไม่ได้ขายยังควรจะขายตามไปไหมครับหรือว่ารอลุ้นการ rebound อีกสักรอบหนึ่งแล้วค่อยขายดีครับ
คือถ้าเป็นภาพของระยะสั้นนะครับหรือสั้นคือมาสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะหาจังหวะในการ
ครับ
take profit หรือว่าขายนะครับถึงแม้ว่าจะตัดขาดทุนก็ตามแต่ว่าถ้าเป็นนักทุนระยะยาวปานกลางก็คือช่วงสักประมาณสัก3
อืม
เดือนขึ้นไปผมยังเชื่อว่าในช่วงของปลายไตรมาส 2หรือว่าต้นไตรมาส 3นะครับเรายังมองภาพของเศรษฐกิจที่น่าจะมีการฟื้นตัวแล้วก็การ take profit ของ ตัวเงินดอลลาร์ก็อาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ภาพของตัวสินค้าโภคภัณฑ์อาจจะปรับตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจะสังเกตว่ารอบนี้นะครับของตลาดเงินก็คือพันธบัตรรัฐบาลของทุกประเทศนะครับหรือสินทรัพย์เสี่ยงก็คือหุ้นหรือทองคำเนี่ยหรือว่าส่วนของน้ำมันเนี่ยจะค่อนข้างจะมีความผันผวนนะครับก็คือว่ามีจังหวะขึ้นมีจังหวะลงสลับกันไปนะครับไม่ได้เป็นขาขึ้นแบบชัดเจนอย่างเดียวไม่ได้ขาลงแบบชัดเจนอย่างเดียวนะครับนั้นแสดงว่าผมมองว่ารอบนี้นะครับหุ้นจะมีการปรับลงเพียงแค่ชั่วคราวที่ว่าคือมาสัก2
ครับ
อาทิตย์ถึง1 เดือนขึ้นไปนะครับแต่ว่าระยะยาวมากกว่านั้นผมจะมองว่าหุ้นยังเป็นขาขึ้นครับ
อืม
คุณประเดิมภพคะถ้ามองย้อนเข้ามาในปัจจัยบ้านเราบ้างค่ะวันนี้การประกาศตัวเลขการส่งออกที่พลิกกลับมาเป็นบวกได้ในรอบ 13 เดือนหรือว่าแม้แต่การประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้าที่บอกว่ารัฐบาลอาจจะมีการพิจารณาโครงการขนาดใหญ่ตรงนี้เอื้อต่อหุ้นไทยบ้านเราหรือว่าตลาดบ้านเรามากน้อยแค่ไหนคะ
ครับผมก็คงเป็นหุ้นที่ผมจะแนะนำในสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้านะครับเพราะจุดหนึ่งก็คือในภาพของการเก็งกำไรกับหุ้นที่มีข่าวภายในประเทศผมถือว่าจะเป็นกลุ่มที่น่าสนใจ
ค่ะ
นะครับกลุ่มแรกที่พูดถึงก็คือกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับเพราะว่าทั้งตัวรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับทั้งเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีส้มสีเหลืองสีชมพูก็จะมีการเข้าครม.ในวันอังคารนะครับซึ่งทุกคนเชื่อว่าอย่างนั้นหรือว่าอาจจะเป็นเลื่อนออกไปเป็นช่วงของอังคารหน้านี่ก็แล้วแต่นะครับแต่มันมีมุมมองว่าจะเป็นในทางบวกนะครับประกอบกับหุ้นในกลุ่มนี้คือรับเหมาก่อสร้างเนี่ยมีการปรับลดลงมาค่อนข้างนานแล้วนะครับก็คิดว่าจะเป็นหุ้น
ค่ะ
top pick ของสัปดาห์หน้านะครับซึ่งถ้ามองตัวใหญ่เนี่ยเราชอบ ITD ช.การช่างสเตคอนนะครับแล้วก็ยูนิคด้วยนะครับคือ4ตัวนี้เป็นตัวที่หาจังหวะในการหมุนของการเก็งกำไรแต่ตัวเล็กเนี่ยผมเชื่อว่าจะขึ้นได้เร็วกว่านะครับเพราะว่าจุดหนึ่งก็คือราคาหุ้นรับเหมาก่อสร้างขนาดเล็กเนี่ยที่ผ่านมาลงมาเยอะนะครับอย่างเช่นหุ้นของ
อืม
CCP คือชลบุรีคอนกรีตทิปโก้หรือว่าตัวไพลอนนะครับอันนี้คือกลุ่มที่คิดว่าจะมีข่าวในช่วงของสัปดาห์หน้านะครับส่วนประเด็นของตัวการส่งออกที่ดีขึ้นจะสังเกตว่ากลุ่มที่ดีขึ้นนะครับจะเป็นภาพของการบริโภคนะหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคนะครับอย่างเช่นสินค้าเกษตรนะครับก็ทิศทางตอนนี้เริ่มสดใสได้มากเริ่มสดใสได้ดีขึ้นนะครับก็แต่ว่าในก็ตามคือหุ้นในกลุ่มนี้สังเกตว่าขึ้นมาระดับหนึ่งช่วงของสัปดาห์ที่แล้วนะครับอย่างเช่นหุ้นของกลุ่มน้ำตาลนะครับก็มีการส่งออกที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับหรือแม้แต่ในภาพของกลุ่ม
ใช่ครับ
ตัว อาหารสัตว์นะครับก็มีทางที่ปรับตัวขึ้นมาดูดีขึ้นนะครับหรือว่าตัวไก่แช่แข็งนะครับก็ปรับตัวขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งผมก็มองว่ากลุ่มพวกนี้นะครับยังเป็นกลุ่มที่น่าสนใจแต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วคือสัปดาห์นี้มันขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือในภาพของกลุ่มท่องเที่ยว
ครับ
นะครับเพราะจุดหนึ่งก็คือรัฐบาลคงมีมาตรการกระตุ้นเพิ่มเติมอีกเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นสัปดาห์ถัดไปนะครับก็แนะนำหุ้นของเซ็นเทลแล้วก็เอราวัณครับ
ค่ะวันนี้ชัดเจนค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
ก็หลายกลุ่มนะครับที่แนะนำกันเอาไว้นะครับอย่างไรก็ตามอย่าลืมติดตามเรื่องของ Index ด้วยนะครับคุณธนภพบอกว่าเหนือ 1,400 ขึ้นไปเนี่ยบริเวณ
อืม
1,410 จุดเนี่ยมันตรงกับค่า
ค่ะ
PE เฉลี่ยที่ 15เท่าซึ่งตรงนั้นเนี่ยหลายครั้งจะโดนขายทำกำไรลงมานะครับเพราะฉะนั้นการถือหุ้นในปีนี้ก็อาจจะต้องมีการขึ้นขายลงซื้อนะครับเล่นรอบกันบ้างครับ
อืม ค่ะ อาจจะต้องมีการจับจังหวะการลงทุนแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิดกันอีกสักนิดนึงด้วยนะคะมาดูที่การลงทุนของทองคำบ้างค่ะซึ่งวันนี้นะทองคำก็ยังมีการจับตาตัวเลขของ GDP สหรัฐนะคะว่าจะออกมาในทิศทางไหนซึ่งล่าสุดมีการประกาศออกมาแล้วนะว่าสหรัฐมีการปรับเพิ่ม GDP ไตรมาสที่ 4 ให้เพิ่มขึ้นอยู่ที่ 1.4% ค่ะจากเดิมที่มองว่าน่าจะอยู่ที่ 1% แต่ว่ายังต่ำกว่าไตรมาส 2 ที่อยู่ที่ 2% ค่ะส่งผลให้ตอนนี้ทิศทางของราคาทองคำในตลาดโคเมกมีการปรับลดลงมา 0.20% ค่ะยืนอยู่ที่ 1,216 เหรียญนะคะขณะที่ราคาทองคำบ้านเราค่ะวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะคะทองคำแท่งรับซื้อ 20,300 บาทค่ะขายออก 20,400 บาทขณะที่ทองรูปพรรณนะรับซื้อ 20,011 บาทนะขณะที่การขายออกเนี่ยอยู่ที่ 20,800 บาทค่ะ
ไปดูกันที่อัตราแลกเปลี่ยนกันบ้างนะครับ โดยในวันนี้นะครับ อัตราแลกเปลี่ยนบ้านเรานั้นมีการแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ จากเงินดอลลาร์สหรัฐที่ มีการอ่อนตัวลงนะครับ หลังจากที่ค่าเงินบาทนั้น พลิกขออภัยครับหลังจากที่ตัวเลขการส่งออกเนี่ยพลิกกลับมาบวกนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ครับโดยวันนี้ปิดตลาดไปที่ 35 บาท 24 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐครับจากช่วงเช้าที่ 35 บาท 31 ถึง 33 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐหลังจากที่กระทรวงพาณิชย์ครับประกาศตัวเลขการส่งออกในเดือนกุมภาพันธ์ขยายตัวถึง 10.27% ซึ่งก็พลิกเป็นบวกได้ในครั้งแรกของ 13 เดือนทีเดียวครับส่วนเงินเยนนั้นอยู่ที่ 112.99 เยนต่อดอลลาร์จากช่วงเช้าที่ 113.25 เยนต่อดอลลาร์ครับยูโรอยู่ที่ 1.1166 ดอลลาร์ต่อยูโรจากช่วงเช้าที่ 1.1156 ดอลลาร์ต่อยูโรนะครับโดยนักบริหารเงินคาดว่าสัปดาห์หน้าเงินบาทจะยังอยู่ในทิศทางของการอ่อนค่านะครับโดยปริมาณการเคลื่อนไหวเนี่ยประเมินเอาไว้ที่ 35 บาท 20 ถึง 35 บาท 50 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐครับ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงต่อไปยังมีสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร